สวัสดี FC ที่น่ารักนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนล เสียงเห่าพี่น้อง เจ้านาคเจออะไร งู งู หน้าบ้านเลยนะพี่น้อง มันจัดการเรียบร้อยแล้ว เจ้านาคจัดการแล้ว เสียงเห่าแป๊บเดียวไม่ต้องนาน มาดูสิ นาคเร็ว เสร็จมาก้องร่องกล้อง ไม่ต้องถึงมือเจ้าดำ นาคมันเห็นก่อน โอ้ ถึงกับซูมกล้องอยู่ตะกี้นะคะ จับภาพได้นิดเดียว สุดเจ๋งพี่น้อง จัดการในพริบตาเดียว ก็พริบตาหน่อยเดียวเองนะพี่น้องนะ สลัดปั๊บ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  เอาไปที่อื่นเนาะ คาบไป ยังยืนเฝ้าอะ ไม่มีเล็ดรอดเข้ามานะ ตัวเล็กตัวน้อยเห็นหมดพี่น้อง นึกว่าเห่าอะไร เดินมาแป๊บเดียวจัดการซะแล้ว ดูแต่ละตัว โอ้โห จะมีอะไรเข้ามาอีก ใหญ่แค่ไหนก็ไม่หวั่นนะคะ FC ก็ได้เห็นมาแล้วเนาะ ตัวใหญ่บิ๊กบึ้มก็มี เอ๊ะ ตัวกระจี๊ดริดนึง วันนี้เจ้านาคเป็นคนจัดการ ว่าแล้วก็ไปโน่น ไปแล้วพี่น้อง ไม่สนใจละ โอ้ย ว่าจะให้ FC ได้ตื่นเต้น เห็นมันเห่า มันยังไม่ตายด้วยนะนาค มันยังไม่ตายนี่ นี่ นี่ อย่ากระพริบตาพี่น้อง มันแค่บาดเจ็บ เจ้ารอนนี่ชอบนะ ตาบูดตาปัว ตาบวมมาทุกครั้ง ที่เข้าป่า เพราะว่ามันไปเล่นกับงู คลิปนี้สั้นๆ ก็แล้วกัน พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ